สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และคนกำลังจะมาเป็น เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายติ๋วก็กินอาหารเวียดนามเหมือนเดิมจ้า ไส้ทะลักออกมาเลยนะคะ นี่จ้า ข้าวต้มแป้งจ้า มานะคะทุกๆคนจ้า คนใดเคยกินก็สิฮู้ว่ามันแซ่บขนาดใดเนาะค่ะเนาะอาหารเวียดนามจ้ะ เขาจะเอิ้นข้าวต้มแป้งจ้า มา อืม ยายก่อนอื่นยายก็กินขนมเหมือนเดิมจ้า อืม มื้อนี้ข้าวต้มป้านเพิ่นเบิดจ้า แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มนี่บ่มีหวานเด้อจ้ะ มีแต่นัวกับเปรี้ยวจ้ะ นี่ค่ะยายติ๋วก็จะเอานี่ลงเนาะค่ะเนาะ กินให้เห็นเลยจ้า มาค่ะมา อืม น้ำจิ้ม ก่อนอื่นจะตักน้ำจิ้มก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ลืม ลืมเอาใส่ทะลักเข้ามาข้างใน <laughs> จ้ะ มา บ่ได้กินนานแล้ว แล้วเพิ่นนั่นไป ไอ้นั่นเพิ่นกลับเวียดนามเพิ่นไปติด ไอ้นั่น อยู่อันเมืองไปนั่นเพิ่นพี่น้องเพิ่นจ้ะ เพิ่นไปเที่ยวบ้านพี่ยามพี่น้องเพิ่นยามปู่ยามย่าเพิ่นอยู่เวียดนาม ก็เลยบ่ได้กลับมา ไปเกือบสามเดือน เพิ่นฉีดยาครบแล้วเพิ่นเลยได้กลับมาจ้ะ มาแล้วก็มากักตัวอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เพิ่งเฮ็ดออกเฮ็ดขายนี่จ้ะ แซ่บๆ จบท้ายด้วย ทุเรียนหนึ่งเม็ดจ้ะ มาเด้อ มากินน้ำกันสุขุสุขคนจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ จ้า มังใส่ มีแต่หมูล้วนๆจ้ะ ผักมีแต่ผักหอม จานนี้ยี่สิบบาทจ้ะ ห่อละสิบบาท จ้ะ มาค่ะมา แซ่บจ้ะ ยายติ๋วกินอิ่มต่างเขาจ้ะ <laughs> ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนแขวดีจ้ะ เผ็ด น้ำจิ้มเพิ่นจะเผ็ดนัวเปรี้ยว ไม่มีหวาน เพราะว่าข้าวต้มนี่มันจะออกมันๆหมูหลายๆจังซี้จ้ะ มันจะเลี่ยนก็เลยต้องเปรี้ยวเผ็ด นัว เหลือสองคำ อิ่มจ้า ตบท้ายด้วยทุเรียนเนาะค่ะเนาะ มันพอดีกิน กรอบนอกนุ่มใน ฮึบ แต่ว่าทุเรียนนี่บ่แก่ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ ดูเม็ดมันนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะให้เบิ่ง นี่จ้ะ เม็ดจะบ่รีบเม็ดจะยังตรงอยู่ล่ะค่ะยังเหลืองอยู่ มันต้องสีเข้มกว่านี้เนาะค่ะเนาะทุเรียนแก่ แก่จัด ทุเรียนแพงเพิ่น เอ้ตัดฟ้าวตัดออกมาขาย แต่ก็หวานอยู่ เพราะว่ามันกรอบนอกนุ่มใน ขอบคุณสปอนเซอร์ทุเรียนเด้อค่ะเด้อ เขามาเมืองกับหูเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ น้องพาวก็มักเด้อจ้ะ <laughs> มุมหมดแล้วเนาะ อืม คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะ พ้นภัยวิกฤตรอบสามไปพร้อมกันจ้า บ๊ายบายจ้า รักทุกคนนะคะ